ตอนที่ หนึ่งจุดสอง ตามหลักโดยทั่วไปในเวลาเช่นนี้เมื่อเจ้าเยียนหรานอ่านจดหมายแล้วควรจะต้องถามว่าน้องชายใครเอาจดหมายนี้มาให้เจ้าและเด็กคนนั้นก็จะส่ายหน้าบอกว่าไม่รู้ก่อนจะวิ่งหายไปใครจะรู้ว่านางเพียงเหลือบมองจดหมายนั้นปราดเดียวค่อยๆคลี่ยิ้มเบิกบานทั้งยังยื่นหนึ่งตำลึงเงินให้เด็กชายเป็นรางวัลทำให้ข้าตกตะลึงอย่างยิ่ง ยังดีที่หลังจากนางเปิดจดหมายออกอ่านใบหน้าพลันเปลี่ยนสีก่อนจะเหลียวซ้ายแลขวาด้วยความตกใจสุดท้ายจึงยกชายกระโปรงขึ้นแล้วรีบวิ่งจากไปนี่ต่างหากจึงจะเป็นปฏิกิริยาของคนปกติข้าสะพายห่อสัมภาระไว้บนบ่าเดินออกมาจากในซอยตั้นแล้วเริ่มเตร็ดเตร่ไปตามถนนสองรอบกระทั่งเดินมาถึงหน้าจวนสกุลเนี่ยจึงส่งจดหมายอีกฉบับหนึ่งให้ทหารยามที่เฝ้าประตูทั้งยังยัดเงินก้อนที่แย่งมาจากเด็กชายคนนั้นให้เขาไปด้วยทำทุกอย่างเสร็จสิ้นจึงไปตามสถานที่นัดหมายด้วยความพึงพอใจสถานที่นัดหมายคือป่าไผ่แถบชานเมืองคนที่นัดมาพบคือจ้า วเยียนหรานที่นัดนางมาหาใช่เพราะข้าถูกสวีฟังทอดทิ้งจึงเปลี่ยนใจไปรักผู้อื่นเพราะต่อให้ข้าเปลี่ยนใจไปรักคนอื่นจริงคนผู้นั้นก็ไม่ใช่นางแม้จำต้องยอมรับว่านางเป็นโฉมสครานคนหนึ่งก็ตามยามนี้สาวงามเดินอยู่ท่ามกลางป่าไผ่เพียงลำพังเรือนร่างอรชรอ้อนแอ้นนั้นถูกลมพัดมาปะทะจนสั่นสถานเห็นได้ชัดว่าบอบบางจนมิอาจต้านแรงลมข้าเดินเข้าไปใกล้นางอย่างเงียบงันแล้วกล่าวอย่างสนิทชิดเชื้อแม่นางเจ้าสวมเสื้อผ้าบางเช่นนี้ระวังจะเจ็บไข้เอาได้ เจ้าเยียนหรานเห็นว่าคนที่มาเป็นข้าจึงถอยห่างออกไปสองก้าวเจ้าใหญ่จึงเพิ่งมาเอาป่านนี้ ดูที่นางคงจะหงุดหงิดที่ข้าไม่รักษาเวลาข้าจึงกล่าวขออภัยระหว่างทางประสบเหตุถ่วงเวลาให้ล่าช้าลำบากแม่นางเจ้าให้ต้องรอนานแล้ว นางเริ่มเหลียวซ้ายแลกขวาด้วยท่าทีตื่นตระหนกอีกครั้งกระทั่งแน่ใจว่าที่นี่มีเพียงเราสองคนจริงๆจึงล้วงจดหมายฉบับนั้นที่ข้ามอบให้นางออกมาจากในแขนเสื้อเช่นเคี้ยวเคี้ยวฟันถามเหตุใดต้องเขียนจดหมายนี้ด้วยลายมือของพี่หรานอ ข้าอึ้งงันมิน่าเล่าตอนที่นางเห็นจดหมายจึงได้เผยสีหน้าเช่นนั้นออกมาตอนที่นางเห็นจะเจ้าคงจะนึกสินะว่านี่คือจดหมายที่พี่หรานของเจ้าเป็นผู้เขียนให้ข้ายกยิ้มข้ากับเขาเคยสนิทแนบชิดกันจนไม่มีช่องว่างเพียงเขียนอักษรลายมือเขามีอันใดให้ต้องแปลกใจ เจ้าเยียนหรานจ้องหน้าข้าด้วยสายตาเดือดดาลต่อให้เจ้าพูดเช่นนี้เขาก็ไม่เชื่อเจ้าอยู่ดี ในเมื่อแม่นางเจ้ามาแล้ว ย่อมเพราะกังวลว่ากระดาษจะห่อไฟอยู่ข้าแบมืออย่างไม่แยแสหากเจ้าไม่กลัวยายเราจะต้องพูดคุยกันอีก นางลังเลชั่วครู่ก่อนจะหยิบตั๋วเงินปึกหนึ่งออกมายัดใส่มือข้าหนึ่งพันตำลึงไม่ขาดแม้แต่หวนเดียวของเล่า ข้าพลันพูดไม่ออกอดทอดถอนใจด้วยความสังเวชมิได้คุณหนูผู้นี้ไร้เดียงสาเกินไปหรือไม่ถึงได้ไม่เข้าใจแม้แต่หลักการยื่นหมูยื่นแมวข้าปลดห่อสัมภาระลงเหลือบมองด้านหลังนางแวบหนึ่งแล้วเอ่ยถามอย่างระมัดระวังไม่ทราบว่าวรยุทธ์ของแม่นางเจ้าเป็นเช่นไร เจ้าเยียนหรานค่อยๆหันกลับมาจากที่มองตามสายตาข้าแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวเล็กน้อยข้าข้าไม่รู้วรยุทธ์มีอะไรหรือ ข้าผ่อนลมหายใจก่อนจะหยิบเชือกป่านออกมาจากในถุงสัมภาระด้วยความสงบเช่นนั้นก็ดี เจ้าเยียนหรานจ้องเขม็งมาที่เชือกป่านเส้นนั้นด้วยอาการตกตะลึงอ้าปากค้างพูดกระอึกกระอักว่าเจ้าเจ้าจะทำอะไร วางใจเถอะข้าเองก็ไม่รู้วรยุทธ์เช่นกัน นางระบายลมหายใจออกมา เพียงแต่ข้ายังพูดไม่จบแต่ข้าแรงเยอะหากสู้กันก็น่าจะเอาชนะเจ้าได้ รอจนข้ารวบมือทั้งคู่ของนางไพล่หลังแล้วมัดจนแน่นหนาแล้ว นางจึงได้ก่นด่าจนเหนื่อยหักเส้นผมข้าขาดไปแม้เพียงเส้นเดียวพี่หรานไม่มีทางละเว้น เจ้าแน่ ข้าโน้มกายลงไปดึงเส้นผมนางออกมาหนึ่งเส้นเช่นนั้นก็เอาผมเส้นนี้ไปให้พี่หรานของเจ้าดูให้เขาปวดใจเล่นดีหรือไม่ นางคงไม่เคยเจอโจรลักพาตัวเช่นข้ามาก่อนจึงจนคำพูดเป็นนานท่าทีเปราะบางเช่นนั้นเห็นแล้วช่างน่าเวทนาจับใจข้าถอนหายใจเฮือกใหญ่ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอกเพียงแค่มีบางเรื่องที่อยากพูดต่อหน้าเขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยต่ออันที่จริงเจ้าเองก็น่าจะรู้จักข้ามิใช่หรือและเจ้าก็น่าจะรู้ว่าเหตุใดเขาถึงลืมข้านางเบือนหน้าหนีเงียบๆมิได้ตอบรับคล้ายกำลังเสียใจข้าคิดว่าตนเดาออกว่าเหตุใดนางจึงเสียใจแต่ข้ากลับไม่ยินดีจะคิดต่อให้มากความ ตอนที่สวิฟังมาถึงเป็นยามที่ดวงจันทร์ลอยสูงแล้วเมื่อเขาเห็นพวกเราดวงตาสีนิลคู่นั้นเจือด้วยความโกรธเกรี้ยวเจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าอึ้งงันไปครู่ใหญ่กว่าจะเข้าใจว่าเขากำลังพูดกับข้าเมื่อครู่เป็นเพราะเจ้าเยียนหรานพูดมากข้าจึงใช้ผ้าอุดปากนางไปเรียบร้อยแล้ว เวลานี้จึงทำให้ดูเหมือนนางถูกจับตัวจริงๆข้าจึงถือโอกาสหยิบกริชที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อออกมาแนบข้างลำคอนางหากเจ้าเข้ามาใกล้อีกก้าวเดียวก็อย่าโทษว่าดาบกระบี่ไม่มีตา เขามองข้าด้วยสายตาเย็นเยียบในที่สุดก็ยอมถอยออกไปหนึ่งก้าวเจ้าต้องการอะไร มิได้ต้องการอะไรแค่อยากพูดคุยกับเจ้าดีๆเท่านั้นสวิฟังข้าไม่ได้กล่าวออกไปเช่นนั้นแต่โยนจดหมายที่เขียนให้เจ้าเยียนหรานให้เขาเจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุใดนางจึงมาที่นี่เพราะข้าบอกนางว่าข้ามีหลักฐานตอนที่ เจ้าใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเฉินจยาเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาทั้งยังมีแผ่นประกาศที่สยาหยางโหวใช้ตามหาเจ้าในวันนั้นต้องการนำสิ่งเหล่านี้มาแลกกับตั๋วเงินหนึ่งพันตำลึงข้าสะบัดตั๋วเงินออกมาตรงหน้าเขาเจ้าเห็นหรือไม่นางให้ข้าจริงๆสวีฟังมุ่นคิ้วมองจดหมายและประกาศแผ่นนั้นเจ้า จุดประสงค์ของข้าคือบอกความจริงกับเจ้าแม้ข้าจะไม่รู้ว่าเหตุใดเพียงชั่วข้ามคืนเจ้าถึงได้ลืมเรื่องราวตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาแต่ข้าไม่ต้องการให้เจ้าต้องถูกจับแต่งงานกับนางทั้งที่ไม่รู้ความจริงเช่นนี้ เจ้าเยียนหรานส่ายหน้าอย่างหมดหนทางทั้งกลัวว่าจะถูกกริชบาดจนได้แผล จึงได้แต่ส่งสายตาที่มีน้ำตาคลอหน่วยร้องเสียงอู้อี้ในลำคออย่างน่าสงสารเนิ่นนานกว่าชวิฟัง จะวางจดหมายนั้นลงแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ฟังไม่ออกว่าอยู่ในอารมณ์ใดแม่นางต้องการบอกเรื่องใดกับข้าบอกข้าว่าหนึ่งปีมานี้ข้าเปลี่ยนไปเป็นอีกคนแล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องอันใดกับการที่ข้าจะแต่งงานกับนางด้วย ข้าเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่อเจ้าเจ้าไม่สงสัยหรือว่าหนึ่งปีมานี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อเจ้าผ่านเรื่องเหล่านั้นมาแล้ว เจ้าจะยังยินดีแต่งงานกับนางอีกหรือไม่ ภายใต้แสงจันทร์สลัวรางชวิฟังมองข้าตาไม่กระพริบหรือแม่นางจะบอกว่าหนึ่งปีมานี้ข้าเปลี่ยนใจไปรักคนอื่น หัวใจของข้าบีบรัดแน่น เดิมข้ากับเยียนหรานก็มีสัญญาว่าจะแต่งงานกันอยู่แล้วหากเป็นเช่นที่แม่นางพูดจริงนั่นมิเท่ากับข้าเป็นชายใจโลเลหรือในเมื่อสวรรค์ให้ข้าลืมความทรงจำช่วงนี้ไปเหตุใดข้ายังต้องดึงดันพยายามจะจำมันให้ได้ด้วย ในเมื่อเยียนหรานคอยดูแลข้าไม่เคยทอดทิ้งไปไหนข้าก็ควรดีต่อนางด้วยใจจริง มิใช่หรือ มิใช่หรือข้าเห็นเจ้าเยียนหรานน้ำตาไหลพรากที่แท้ข้าก็ผิดมาตั้งแต่ต้นวันนั้นคู่นกยวนยางชะตารันทดอย่างพวกเขาถูกบีบให้ต้องพรากจากกันข้าต่างหากที่ฉกฉวยจังหวะเข้ามาแทรกกลางยามนี้พวกเขาใกล้จะได้ร่วมเรียงเคียงหมอนกันกลับเป็นข้าอีกที่เข้ามาทำให้ทุกอย่าง วุ่นวาย ข้าเม้มปากแน่นข่มกลั้นไม่ให้ตนเองร้องไห้ออกมาสวีฟังจ้องเขม็งมายังมือข้างที่ถือกริชของข้ายังไม่ปล่อยนางอีกข้าไม่ได้ปล่อยมือข้ายังคงไม่ยอมแพ้แต่ว่ายังจะมีหนทางใดอีกเล่าวันนั้นชวีฟังกำชับข้าว่าห้ามจากไปเงียบๆโดยเด็ดขาดยามนี้หากไม่จากไปแล้วข้ายังจะทำอะไรได้อีกแม้แต่เอ่ยลากับเขาดีๆข้าก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำข้าปลดเชียวหยกที่เหน็บเอวออกมามองหน้าเขาเจ้าเล่นให้ข้าฟังสักเพลงได้หรือไม่เขากล่าวอย่างเย็นชาเจ้ายังคิดจะเล่นลูกไม้อะไรอีกข้าโยนเซียวหยกไปที่ข้างเท้าเขาเพลงนั้นชื่อ อ๋อว่าสายลมอุ่นและจันทราเจ้าเป่าจบข้าจะปล่อยแม่นางเจ้าไป ข้าไม่เคยได้ยินชื่อเพลงนี้มาก่อนนั่นสินะสายลมอุ่นและจันทราคือเพลงที่ชวิฟังแต่งให้เหอเฟิงเขาลืมสวิฟังไปแล้วแล้วจะจำบทเพลงนี้ได้อย่างไรเขาเคยบอกว่าหากเขามีใจเป็นอื่นก็ให้ข้าใช้เชียวหยกนี้ตีหัวเขาแรงๆทว่าสุดท้ายข้าก็หักใจทำไม่ลงได้แต่กล่าวว่าเช่นนั้นข้าจะร้องหนึ่งท่อนเจ้าเป่าหนึ่งท่อนดีหรือไม่ เขามิได้ปฏิเสธเพื่อปกป้องเจ้าเย็นหรานแล้วมีหรือที่เขาจะกล้าปฏิเสธป่าไผ่ภายใต้แสงจันทร์หญิงสาวคนหนึ่งครวญเพลงในลำคอเบาๆชายหนุ่มคนหนึ่งเป่าเชียวท่ามกลางผืนป่าภาพเช่นนี้ช่างงดงามยิ่งนักเหมือนเมื่อครั้งที่เหอเพิ่งกับสวีฟังอยู่ด้วยกันในชนบทท่วงทำนองและท่วงท่าในขณะเป่าลักษณะที่สุขุมอ่อนโยนเขาคือสวีฟังที่ข้าชื่นชอบมากที่สุดทว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นภาพละวะงตาเป็นข้าที่ไปแย่งของคนอื่นมาข้าพลันร้องต่อไม่ออกเสียงเชียวแผ่วพลิ้วจึงหยุดชะงักไปกลางคันชวีฟังยังคงค้างอยู่ในท่าจรดเซียวเป่าสีหน้าเอ รียบเฉยของเขาพลันเปลี่ยนไปแม่นางมีใจให้ข้าใช่หรือไม่ ข้าอึ้งงันเขาจ้องมองข้านิ่งใบหน้านั้นเผยให้เห็นสีหน้าที่ข้าคุ้นเคยอย่างเลือนรางเคยมีใจให้ข้าในอดีตเมื่อหนึ่งปีก่อนข้าตัวสั่นเทาอย่างคนทำอะไรไม่ถูกเจ้าเจ้าคิดอะไรออกแล้วหรือ ขณะที่ข้าก้าวออกไปครึ่งก้าวหมายจะขยับเข้าไปใกล้เขาเบื้องหน้ากลับมีเงาดำวูบผ่านไหล่ของข้าถูกฝ่ามือหนึ่งฟาดลงมาอย่างแรงพริบตานั้นข้าคล้ายจะได้ยินเสียงของบางอย่างแตกหักส่วนสวีฟังก็คว้าเจ้าเย็นหรานออกห่างตัวข้าไปไกลหลายก้าวแล้ว ผืนหญ้าสายสะบัดตามแรงลมข้าเซมพับลงไปมือกุมหน้าอกตนเองด้วยความงงงันอดแปลกใจไม่ได้ว่าเหตุใดทั้งๆที่ฝ่ามือนี้ฟาดลงบนหัวไหล่แต่ความเจ็บปวดรวดร้าวราวถูกฉีกกระชากกลับเกิดขึ้นที่หัวใจชวีฟังแก้เชือกที่มัดเจ้าเยียนหรานออกหลังจากแน่ใจว่านางไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาจึงหันมาเอ่ยกับข้าว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าการลักพาตัวบุตรีของโสฟูมีโทษสถานใดข้ามิได้ตอบคำเวลานี้ไม่ว่าโทษอะไรก็ไม่สำคัญอีกแล้วเนิ่นนานเขาจึงกล่าวว่าเจ้าไปซะ เจ้าเยียนหรานเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงตกใจพี่หรานท่านจะปล่อยนางไปง่ายๆเช่นนี้หรือ เขาไม่ได้ตอบนางแต่หันมาเอ่ยกับข้าอีกครั้งเจ้าไปซะ ข้ายังคงไม่อาจเดินจากไปได้ชั่วขณะถัดมาเบื้องหน้าข้าปรากฏแสงสีขาวพร่าตา เพียงเสี้ยวอึดใจไม่รู้ว่าเหตุใดจู่ๆรอบด้านจึงมีคนชุดดำถือดาบปรากฏกายขึ้นมามากมายเป้าหมายของพวกเขาคือชวีฟังคนชุดดำกลุ่มนี้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีดาบแคบและยาวในมือกวัดแกว่งอย่างคล่องแคล่วชำนาญแม้ชวีฟังจะมีฝีมือไม่ธรรมดาแต่ขณะที่เขาจู่โจมอีกฝ่ายกลับยังต้องแบ่งสมาธิมาปกป้องเจ้าเยียนหรานด้วยจึงทำให้เขาเพลี่ยงพล้ำตกเป็นรอง อาจเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาเห็นว่าสวีฟังลงมือกับข้าจึงเข้าใจว่าเจ้าเยียนหรานมีค่าพอให้คุกคาม ดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจข้าที่นั่งอยู่ที่พื้นแต่ละกระบวนท่าล้วนบีบคั้นเข้าหานางเวลาเช่นนี้หากข้าฉวยโอกาสหนีไปคงไม่มีใครคิดไล่ตามข้าแน่นอนน่าเสียดายที่ข้ากลับทำเรื่องโง่เขลาอีกครั้งเมื่อคนชุดดำผู้หนึ่งที่มีแผลเป็นอัปลักษณ์ที่คิ้วหันปลายลูกศรไปยังสวีฟังข้าก็กระโจนเอาตัวเข้าขวางโดยพลันและข้าก็รับลูกธนูแทนเขาได้สำเร็จในเวลาเช่นนี้ปกติแล้วเหตุการณ์ต่อไปจะต้องเป็นว่าข้าตัวอ่อนยวบทับลงไปบนแผ่นหลังของเขาส่วนเขาก็ต้องหันกลับมาประคองข้าด้วยอาการตกตะลึงเหตุใดเจ้าจึงทำเช่นนี้ เพราะว่าข้าชอบเจ้า เจ้าเจ้าทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไรกัน เจ้าไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะจากนี้ไปจงใช้ชีวิตอยู่กับแม่นางเจ้าอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า ไม่เหอเฟิงข้าจำทุกอย่างได้แล้วเจ้าอย่าตายนะจากนั้นข้าก็ตายอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างเป็นสุขทว่าละครนำมาจากชีวิตจริงแต่ชีวิตจริงมิใช่ละคร ขณะที่ข้ารู้สึกถึงหัวธนูแหลมคมแทงทะลุเข้ามา ร่างของสวีฟังที่บุกไปข้างหน้าโดยไม่ห่วงความปลอดภัยของตนเองกำลังโอบประคองเจ้าเยียนหรานไว้ในอ้อมแขนพร้อมกับเบี่ยงหลบคมดาบที่ฟาดฟันลงมาอย่างรวดเร็ว เขาไม่สังเกตเห็นแม้แต่น้อยว่าข้ารับลูกธนูแทนเขาสุดท้ายแล้วในใจเขาก็มีเพียงเจ้าเยียนหรานเท่านั้น ข้าไม่รู้ว่าลูกธนูดอกนั้นแทงทะลุแผ่นหลังข้าจนเป็นรูโบไปแล้วหรือไม่เพียงแต่เมื่อความปวดร้าวแสนสาหัสจากปลายลูกศรแหลมคมแผ่ซ่านไปทั่วร่างความเจ็บปวดบนกายกลับเทียบไม่ได้กับความร้าวรานในหัวใจน่าเสียดายจริงๆที่ไม่ตายไปทันที คนชุดดำไม่อยากจะเชื่อว่าบนโลกนี้ยังมีคนโง่ที่ยอมรับลูกธนูแทนคนอื่นอย่างข้าอยู่อีกที่สำคัญคือรับลูกธนูแทนเขาแล้วยังถูกเขามองข้ามคนชุดดำเองก็คงรู้สึกว่าคนอย่างข้าตายยอไปก็ไม่มีอะไรให้ต้องเสียดายจึงฟาดดาบลงมาหมายจะช่วยจบชีวิตนี้แทนข้าใครจะรู้ว่าทันทีที่เสียงครั้งดังขึ้นครั้งหนึ่งดาบนั้นกลับถูกสวีฟังรับไว้ได้เขาไม่รู้ว่าข้าถูกยิงจึงหันมาตะโกนว่าพวกเจ้ารีบหนีไปซะ ข้าเจ็บปวดจนพูดอะไรไม่ออกอยู่นานส่วนเจ้าเยียนหรานก็ตกใจจนแข้งขาอ่อนแล้วแบบนี้จะหนีไปได้อย่างไร คนชุดดำดาหน้ากันเข้ามาราวกระแสน้ำสวิฟังตวัดดาบฟาดฟันพลางกล่าวไป ข้าเห็นสีหน้าร้อนรนของเขาเรี่ยวแรงที่ไม่รู้ว่ามาจากที่ใดทำให้ข้ายอกมือเช็ดคราบเลือดที่ไหลรินออกมาตรงมุมปากออกแรงยันร่างตัวเองให้ลุกขึ้นแล้วลากเจ้าเยียนหรานวิ่งหนีไปทางหน้าผาด้วยกัน ข้าคิดว่าข้าคงเสียสติไปแล้วจริงๆแม้แต่ตนเองยังเอาตัวไม่รอดกลับยังไปสนใจนางแต่ก็ยังคิดอีกว่าทำเช่นนี้อาจมิได้เสียสติเท่าใดนักเพราะอย่างน้อยยังพอนึกขึ้นได้ว่าเบื้องล่างหน้าผาคือแม่น้ำกว้างใหญ่สายหนึ่งบางทีอาจยังพอมีโอกาสรอดความใจบอดที่แผ่นหลังลุกลามไปอย่างรวดเร็วข้าก้าวไปข้างหน้าอย่างยากลำบากไม่รู้ว่าขณะถัดมาจะหมดสิ้นเรี่ยวแรงจนตายไปหรือไม่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเจ้าเยียนหรานถามขึ้นอย่างแผ่วเบาราวเส้นไหมเล็กละเอียดทำไมเจ้า ถึงต้องรับลูกธนูแทนเขา ริมฝีปากของนางขาวซีดเห็นชัดว่าเขาจำเจ้าไม่ได้แล้ว ข้าหันกลับไปมองข้างหลังเท้ายังคงไต่ขึ้นไปยังขอบผาไม่หยุดครั้นเห็นว่าสวีฟังกำลังถอยร่นมาทางนี้ทีละก้าวข้าจึงตอบเจ้าเยียนซานเสียงเบาสักวันหนึ่งเขาต้องจำข้าได้แค่คิดเช่นนี้ข้าก็มีความสุขมากแล้วลำคอคล้ายมีก้อนแข็งๆจุกอยู่กระโดดลงไปเถิดเขาว่ายน้ำเก่งมากต้องช่วยเจ้าได้แน่นอน ชั่วขณะที่กระโดดลงจากหน้าผาข้าได้ยินสวีฟังร้องเรียกชื่อเจ้าเยียนหราน เสียงหลงข้าหลับตาลงวิงวอนสวรรค์ให้ทุกอย่างจบสิ้นลงตรงนี้เถิดไม่รู้ว่าลอยตัวอยู่ในน้ำที่เย็นเยียบมานานเท่าไรก่อนที่ข้าจะได้ยินเสียงอันคุ้นเคยจับแน่นๆสงสัยว่าตนเองคงหูฝาดข้าพยายามลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากไม่คิดว่าจะได้เห็นสวีฟังจริงๆข้าปลาบปลื้มใจราวกับคนบ้าคิดว่าต่อให้เวลานี้ต้องตายก็คุ้มค่าแล้วแต่ชั่วพริบตากลับมองเห็นเขากอดเจ้าเยียนหรานไว้แน่บอกจับแน่นๆไม่ได้พูดกับข้าแต่พูดกับเจ้าเยียนหรานเขาพูดอีกว่าไม่ต้องกลัวนะข้าจะอยู่กับเจ้าเยียนหรานไม่ต้องกลัวนะข้าจะอยู่กับเจ้าเหอเพิ่งน้ำเสียงเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนถ้อยคำเดียวกันไม่มีแตกต่างดังอึงอนอยู่ในหูเวียนวนอยู่ในใจเจ้าเยียนหรานกำแขนเสื้อของข้าไว้แน่นนางเอ่ยว่านางนางถูกยี งออ้อสวิฟังถึงเพิ่งจะหันมามองข้าดวงตาสีนินนั้นเย็นเยียบแม่นางรู้ว่าจะเอาชีวิตไม่รอดเลยคิดจะดึงเยียนหรานให้ตายตามไปด้วยอย่างนั้นหรือใจคอช่างโหดเหี้ยมอำมหิตเสียจริง โหดเหี้ยมอำมหิตสวิฟังเขาเขากำลังพูดถึงอะไร จู่ๆข้าก็รู้สึกว่าร่างกายถูกกระแสน้ำซัดสาดอย่างรุนแรงชวิฟังเกาะหินผาเอาไว้แน่นตะโกนบอกเจ้าเยียนหรานด้วยท่าทางที่กินแรงสุดขีดน้ำไหลเชี่ยว